นะคะ ตัวที่ขายดีที่สุดของทางแบรนด์ ArayaHerb ของเราเลย ตัวฮิตตัวท็อปตัวที่ขายดีที่สุดตัวตั้งตัวตีตัวหลัก เติบโตมาได้ก็เพราะตัววิตามิน E Smooth Face กระปุกนี้นะแม่คุณภาพคุ้มเกินราคา หนึ่ง กระปุกนะพี่สาวจ๋าสองร้อยห้าสิบ บาทใช้ได้นานเป็นเดือน หนึ่ง กระปุก สองร้อยห้าสิบ วิตามิน E Smooth Face นะแม่นะน้องจะช่วยลดการเกิดสิวลดจุดดำจุดแดงที่เกิดจากสิว ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนสว่างกระจ่างใส ดูนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แต่งหน้าได้ง่ายขึ้น ลดการเกิดฝ้า ลดเท่านั้นนะบริเวณนะใบหน้าท้ายทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอ เน้นไว้เลยนะเน้นไว้เลยนะ ตรงจุดนะ จุดสิวนะ จุดสิวรอยสิวรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวเน้นเลยแม่ สามารถใช้ควบคู่กับสกินแคร์ตัวอื่นได้ เอาไปใช้ควบคู่กับสกินแคร์ตัวอื่นได้เลยแม่ มีสกินแคร์ตัวไหนที่ตัวเองใช้อยู่แล้ว สามารถเอากระปุกนี้ไปใช้ควบคู่กับสกินแคร์ที่ตัวเองมีอยู่ได้เลยนะ เป็นสิวเป็นฝ้ากระจุดด่างดำหน้าดำหมองคล้ำหน้าดำแดดหน้าดำกรรมพันธุ์นะ หน้าไม่แดดสามารถใช้ได้ไหมเวลาเดียวเฉพาะตอนก่อนนอนเท่านั้น ใช้ควบคู่กับสกินแคร์ตัวอื่นได้ แต่ถ้าอยากเห็นผลลัพธ์ดี อยากเห็นผลลัพธ์เร็ว อยากเห็นผลลัพธ์ได้ไวนะแม่นะ น้องแนะนำเลยให้เอาไปใช้ควบคู่กันเป็นเซต เซตสามตัวครบจบเลยในเซตเดียว สามตัวครบจบเลยในเซตเดียวนะบำรุง